จังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้ทำการขนย้ายไม้พยุงของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินเพื่อนำมาใช้ประโยชน์รวมถึงสร้างส่วนรวมสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมอีกด้วยค่ะ ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 1 ตำบลบุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นายยิ่งยศธนจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครอง ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการขนไม้พยุงของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดิน ซึ่งเก็บรักษาไว้ในหน่วยป้องกันรักษาป่าอำนาจเจริญที่ 1 จำนวน 3 คันรถบรรทุกขนย้ายไปในการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายนรินทร์สายซอผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอำนาจเจริญเป็นผู้ออกใบเบิกทางจำนวนไม้ 2,345 ท่อนไปยังหมอนไม้ขององค์การอุตสาหกรรมป่าอู่บกพหลโยธินสวนอุตสาหกรรมไม้วังน้อยตำบลไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับทำพิธีขนส่งไม้ในครั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าทางราชการได้เก็บรักษาไม้ของกลางไว้เป็นอย่างดีและครบถ้วนไม่มีการสูญหายแต่อย่างใดจนเมื่อสิ้นสุดคดีไม้ของกลางเหล่านี้จะตกเป็นของแผ่นดินและถูกนำมาใช้ประโยชน์กับประเทศชาติและสังคมส่วนรวมต่อไปค่ะ
ครอบครัว